อากาศตอนเช้า เย็นสบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะ ไปตลาด ไปตลาด ตอนเช้าเช้า หน้าสด แต่หัวเนี่ยก็พอแล้วล่ะ ไอ้ใหญ่บอกว่าทำไมถ่ายรูปเห็นแต่ขา เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วค่ะ ไป อากาศดี อากาศเย็นเย็น เขามีซุ้มมี ตกใจ นางมาทางบางใดตกใจ มีที่นั่งหลายที่ให้ด้วยนะคะ เจ้าสินั่งใส่บนหนึ่งสองสามสี่ นั่งตรงไหนก็ได้ อากาศ เย็นสบายมัน สวัสดีเจ้าหมา กัดคนบ่เนี่ย กัดกันเด้อย่ากัดกันเด้ ทักทายก็พ่อ ทักทายข่อยขอยาน ไปตลาดค่ะ ตลาดเช้า ถ่ายรูปให้เห็นหน้าคนหน่อย ว่าหน้าสด <laughs> สดไม่ได้แต่งหยังเลย คาน ไม่อยากแต่งอะไรทั้งนั้น <coughs> สดสดนี่แหละสดสดนี่ก็สวยกว่าบ้านกว่าเมืองแล้ว ขนาดหน้าสดนั่นหน้าสดก็ยังงามกว่าหมู่อยู่ <coughs> เข้าเมืองตาหลิ่วเราต้องหลิ่วตาตาม ซื้ออะไรดีนะมื้อนี้ สวยแล้วเด้อนี่จักโมงละ หกโมงแล้ว
เอาน้ำอะไรเยอะ ใส่ผักไหม ใส่ผักไหม
แกงอะไรคะ
แกงเขียวหวานแกงส้มแกงฟัก ไข่พะโล้ต้มจืดผัดผักจับฉ่าย
แกงเขียวหวาน เอาแกงเขียวหวานถุงหนึ่ง
เอากี่ถุงจ๊ะ
เอาถุง เขียวหวาน เท่าไหร่ยี่สิบบาทบ่ ร้อยยี่สิบบาท ค่ากับข้าววันนี้ หลวงพอ
เลือกเลยจ้ะยี่สิบบาทจ้า
พระมาบิณฑบาต อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละยี่สิบห้าบาทจ้ะ เอากี่กล่องจ๊ะ ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวยี่สิบห้าบาท
อืม เอานี้กล่องหนึ่งแล้วก็แกงเขียวหวานถุงหนึ่ง
จ้ะ
ต้มจับฉ่าย น่ากินทั้งนั้น
แค่เหรอคะ ใส่แยกถุงไปแล้ว
แยกถุงจะเอาไปฝาก ไปฝากเพิ่น
เอาของหวานไหม
สองแยกเป็นสองถุง
เอาข้าวผัดกะเพราไหมไข่ดาวจ้ะกล่องเอาไหม กล่องเอา ไม่กล่องเลยยายเอาไหม
คือ
มีไข่ดาวด้วย สามชุด สามหรือสอง จ้าจ้า จ้า
เอาวันนี้
เอากี่ชุดจ๊ะ
ชุด วันนี้เอาชุดหนึ่งพอ
จ้า
เมื่อวานกินไม่หมด <laughs>
กินไม่หมด
ไม่หมดยัง
จ้าขอบคุณจ้ะ
อืม ซื้อแล้วไหม ซื้อแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
อืมผักกระเดา ผักกระเดาก็อยากกิน หลวงพ่อก็บิณฑบาต
สัพเพปุเรนตุสังกปา
หมูหยอง ละร้อย
โยยะถา วุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ผักคั่วปลา
ลำบากใครแน่ตะหนาหนาว
จักจะซื้อหยัง ได้ข้าวเหนียวได้ ผัดกะเพรา
นะ สามสามเป็นเขาแล้ว
ได้บักฮุ่ง
เอาอย่างค่ะแม่
กล้วยขายจั่งใดคะกล้วย
กล้วยสี่สิบบาทจ้า
สั่งมาแล้วบ่
ฮะ
สั่งมาติ
เออกล้วยเขาอันนี้กล้วยก็ สั่งกิโลให้พวกยายแหละถ้าพวกยายมานับหน่วยบาทขายเอา
อ๋อนับ
อันหน่วยก็ได้ทุนนะลังดี เมื่อวานบ่สุกขันทุนก็เหมือนแต่เมื่อวานนี่ล่ะมื้อนี้มันเลยพอพอสุกพอดีเลย
นี่บ่สี่สิบบาท
จ้า
นับหน่วยมันซ้ำกันบ่นี่นับหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามแม่ลูก
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้าหก ดำดำ อือ ซื้อกล้วย เอ็นยูโร เงินจะใส่เงิน ใส่ถุงให้แน่ ราคาส่ำเมืองนอกเลยเนาะ กล้วยก็ได้ <laughs>
โอ้เมืองนอกคือสิแพงกว่านี้ดอก
แพง
อันนี้มันสี่สิบบาทได้บักหลายหน่วย กิโลเนี่ยเนี่ยกิโลขายยายจอหยังบักสมแซ่บเราเด้มาเอา นี่บักหลายเบอร์เด้อ เอาอันสี่สิบห้าสิบสามห้าสามโลร้อย
เอาเนี่ยจักเครื่องโลให้แน่นี่
เออมันถูกใจคน
เลือก เลือกมาโลดเลือกเอาแซ่บๆเอาเงินข่อยอยู่ไส
เนี่ย เนาะ มันงามสมมันก็มากเหมือนเจ้านี่ว่างก็บ่มี
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท นี่เต็มกระเป๋าอาญะอันฮะ
สามสี่
เอาอันนึงอันเป็นสีเหลืองมันเป็นหยังมันคือสีบ่คือกัน
คนละพันจ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยัง
อันนั้นสีทองอันนี้สายน้ำผึ้งนะเงินเนี่ย
สีทองสายน้ำผึ้ง
เออละ อันมาคับเจ็บอาทิตย์นึงก็ประมาณ
ต่อ เอาเนื้อขายเนื้อเนี่ย สิ้น สิ้นสองตอน กับเงินจอรอ เอาไว้เนี่ยมันสิเบิด ข่อยให้ซื้อคักงามข่อยได้ซื้อ ซื้อเอาซื้อเอาซื้อแล้วก็กินบ่เบิด โอ้ยหลวงพ่อก็มาบิณฑบาต ได้ล่ะ เก็บสตังค์ก่อนค่ะ ทูผักต่างๆ
แม่เอาช้อนไหม
เป๋า
ก่อนได้เลยค่ะ
หนังงูแต่หนังหยังหรือพลาสติก
หนังจระเข้ค่ะ
ที่ เส้นเท่าไหร่
เส้นเท่าไหร่
อ่ะ
พันสองค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาท
พันสอง
คุยราคากันได้นะ
พันสอง หนังอีแขมันว่า
หนังจระเข้
จระเข้คอกกระเดวคอกกระเดวพันสอง โอ้ยอยากได้เนาะ
ประเดิม
บ่ข่อยสิฟ้าวไปโรงพยาบาลนะข่อยสิข้ามไป
วุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา
โอ้ยจักโมงจักยามแล้วนี่ ทันบ่ ซื้อกับข้าว ผัดหมี่
อยากโหลดคนเบิ่งข้างล่างนี่คนเบิ่ง
ถุงเท่าใดผัดหมี่
โกยขึ้นมาโหลดสิบห้าบาทจ้า
ห้าบาท เอาจักอัน
ใช้ถุง
ลาบหมู
ค่ะ
สวยแล้ว อุ้ย <laughs> ลืมไว้คือหยังนี่ อืมเห็นหยังกะ เห็นหยังกะอยากได้ผ้าฝ้ายผ้าฝ้าย ทั้ง
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบ
เก่งสองร้อย เก่งขอนแก่นเลยเนี่ย
โอเค
พวงร้อยแปดสิบแปดสองร้อยครับ
สวย งามเบิดนั่นล่ะ แต่ข้อย
เก่งประจำจังหวัดขอนแก่น ไดโนเสาร์ครับขอนแก่น
อืมไดโนเสาร์ งามงามไดโนเสาร์ขอนแก่น จักจะไปซื้อหยัง ซื้อหลายแล้ว นี่ก็มีปิ้งปลา ปิ้งปลาก็ปิ้งปลา ไม่เท่าใดปิ้งปลา
ไม่ละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท มีเงินอยู่ห้าบาท อันนี้หมกหยัง หมกหยังอ้าย
หมกปลาคอ
หมกปลาค่อจักบาทล่ะห้าสิบคือเก่าแต่
พอหน่อยไหมปลาคอปลาดุกน้อย
อ๋อ
ยี่สิบบาท
หมกปลาค่อเอาเอาหมกปลาค่อมาหมกหนึ่ง อยากกินปิ้งปลาห้าสิบบาท เอาอันนี้หมกหนึ่ง
หมกปลา
อันนี้ปิ้งอิหยังนี่
อันนี้ปลาทูเข้มยี่สิบเพื่อ
เอาอันนี้
อันนี้เนาะอย่างเดียว ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง
ข้าวเหนียวสิบบาท
หางน้ำอีก หางน้ำอีกห้าบาท
ห้าสิบบาทครับ ถุงเดียวตี
เอาถุงเดียวพอมันหลายแล้วนี่ เงินเหรียญห้าข่อยอยู่ไส
บ่ได้เสียบไม้ค่อยใบเอาเด้อตัวน้อยมันนี่เวลาเสียบไม้สองเนาะ
บ่เอาอันเดียว
ถุงเดียว
กินบ่เบิดผู้เดียว บ่นี่
นี่ออก
พอแล้ว
มัน
ป๊าด
เอาไม่ออกปะ
เถอะ ตำบักถั่วคือตำหลายคักแท้
เออต่ำสิบบาทแล้วก็นั่งมาที่ต่ำ ต่ำไงวะ ต่ำไงไง
โอ้ยสวยเหรอบ่ทันได้ไปฮอดไสข้อย สวยแล้วสายแล้ว ข้าวโพด
จ้า
สิบบาท
สิบบาทยี่สิบห้าบาทจ้า เลือกเอาเลยจ้าเอาข้าวโพดสิบบาทค่ะ
อืมถิ่มลง
กี่ฝักนะลูก ฝักเดียวจ้ะ ฝักเดียวเนาะ
บาท
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พอแล้ว หมดแล้วไม่มีอะไรจะซื้อแล้ว ไม่มีเงินจะซื้อแล้วไป ไปจะข้ามถนนว่างใดโอ้ฟองหัน เหลียวบ่เห็นรถ เอา ถนนข้ามถนน ถนนก็จะค่อยเป็นกรงเหล็กปะนะ เบิ่งข่อยแหน่เด้อรถเอ้ยข่อยย้านซุเจ้า ออกหูใด ซื้อกับข้าวเยอะแยะเลย นั่นล่ะมันสิเป็นตลาดนะ แค่นี้ก่อนนะคะค่อยเจอกันใหม่เนาะ